โอ้เจอด่านอีกแล้ว เชื่อตำรวจคนเดิมเลยนี่หว่า โอ้พยาบาลขับ PCX โคตรน่ารักเลยแหมกูไม่กล้าแซงเลย ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยครับผม อยากจะมีพยาบาลมาดูแลทุกคน โอ้ยเขินลิ้นพันกันหมดแล้ว <laughs> แหมอยู่ดีรู้สึกปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนตับอักเสบนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเป็นขนาดนี้กูตายซะดีกว่า <laughs> โอ้น่ารักเกินไม่กล้าขี่ตามเลยผม เขินนะเด้ แหมทำไมเวลากูไปหาหมอกูไม่เจอพยาบาลแบบนี้บ้างวะ แหมถ้าเจออย่างเงี้ยกูจะให้หมอนัดบ่อยๆเลยใช่ไหม <laughs> คือก่อนออกจากบ้านก็สบายดีนะเฮฮานะ พอมาเจอพยาบาลแม่งไอ้ป่วยทันทีทันใดเลยกู น่ารักเกิน โอ้ลูกพี่ใจเย็น โอ้พี่ โหตกใจหมดเลยที่จะวิ่งข้ามมาแล้ว วิ่งมาซะน่ากลัวเลยอ่ะ โอ้ เว้ย โอ้โหมาตรงนี้แรงรถติดที่เดิมเลย ติดไฟแดงเดิม มดเหมือนเดิมทำไมพี่ป้ายแดง พี่จอดกินเลนยังพี่ ที่กูเจอตำรวจคนเมื่อกี้โหตกใจหมด ตอนแรกคิดว่าด่านน่าจะ กำลังเก็บหรือกำลังตั้งนั่นแหละ เดี๋ยวจังหวะหันไปมองแม่งเอ้ยสบตากันทีพี่แกขวักมือเรียกเลย พี่ตำรวจแกขวักมือเรียกเราเชื่อจะเรียก พอเราชะลออ้าวไอ้เหี้ยแม่ง ไม่สนใจกูเลยโอ้โห คนเดิมด้วยคนที่ ไปเลยครับ คนที่มาทักเราคลิปที่แล้วอ่ะที่อะไรวะ ที่มาคุยกับเราคลิปก่อนนู้นอ่ะ จำหน้าได้ ไม่รู้เขาจำเราได้นะหรือว่าเขาไม่ได้กวักมือเรียกเราแบบกวักมือทักทายเฮ้ยเราเคยเจอมาก่อนนะกูเคยตรวจมึงนะสบายดีเปล่า ว่าฝนจะตกวะเนี่ยวันนี้ เอาละคลิปนี้ก็ขอประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย